ยำไข่กรอบกุ้งสดค่ะ น่าหม่ำไหม โอเค ไข่กรอบกับไข่ดาวต่างกันยังไง ไข่กรอบเนี่ยก็เหมือนไข่ดาว แต่เราทอดให้กรอบทั้งสองฝั่ง มันจะกรอบทั้งสองข้างเลย นะคะ <coughs> กบก็ทอดไข่กรอบก่อน พอทอดเสร็จเราก็มาทำน้ำยำ น้ำยำเราก็จะใช้น้ำเปล่าเนี่ย นะรวนหมูกับกุ้งให้สุกนะคะ เติม น้ำปลากับ น้ำตาลลงไป คือกบจะใช้ความร้อนเนี่ยทำให้น้ำตาลมันละลายเร็วขึ้น เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยพักไว้ให้มันเย็น นี่กบยังไม่ทำอะไร เสร็จแล้วก็กลับมาหั่นกลับมา ทอดหั่นเจ้าไข่กรอบนะคะ แล้วก็โรยด้วยผักชีต้นหอมนะหอมแดง นะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาน้ำยำของเราราด นี่ในหนึ่งคำ มีไข่กรอบ มีกุ้ง มีผักครบ สิ่งที่เราจะได้ ความหนึบของไข่กรอบเนี่ย มันจะ กรอบนอกนุ่มในมันจะหยุบๆนิดนึง นี่ไง มันจะหยุบๆเห็นไหม ผิวมันจะหยุบๆและข้างในมันจะนุ่มนะคะ แล้วกุ้งเนี่ยเราใช้ความด้วยความรวนไง มันจะเร็วงั้นกุ้งเรายังกรอบยังเด้งอยู่เลย เป็นกับแกล้มก็ได้นะ